ครับผมสวัสดีครับพบกับบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้น้องไอซ์สารวัตรมาแล้วนะคร
น้องัไอ้ยายสวยไหม
บนะครับ
ไอ้สารวัตรเหรอ
ยังไง
ไอ้สารวัตรที่เห็นในคลิปเหรอ
ทำเป็นไม่รู้จักกัน
น้องไอซ์มาหาป้าจำลองแล้ว
ไอ้สารวัตร
โอ้โห
นะครับนะ
แล้วมาถ่ายกันไปถ่ายกันมา
ไม่เป็นไร
ถึงแล้วนะครับ
เรียกไม่ถอน
เอาออกได้แล้วไม่มีโควิด
บูมน้อยร้อยล้านพี่ก็ไม่ยอมแล้วนะ
ไม่ถอนนะไม่ถอนละ
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำอยู่
ไปเข้าห้องน้ำ
ว้าย
มีช็อต
น้องไอ
ไอซ์มาถึงแล้วนะครับ
มีช็อต
อ่า
มาถึงประมาณ
นี้
เออน้องไอไม่ไม่ผิด
สี่สี่ทุ่มนะครับ
เอาไงไปไป
สัญญายาย
อืม
ยายรักน้องไอ
ครับไปทานอาหารที่ไหนไหมหรือว่าไง
จ้า
โอเค
จะ
นี่ไม่มาเป็นเรื่องนะเนี่ย
ศูนย์อาหารเนี่ยครับ
เออจ้าอะไรมาตรงนี้
ไปไปก็ได้มั้ง
ไม่
ครับ
ไปเลี้ยงต้อนรับ
แล้วไลน์หาไม่ถอนไม่ถอนก็ไม่ตอบ
น้องไอซ์ยังไงแบบไหน
เอา
อ๋อ
หรือไม่ได้มา
เขาบ่มีไลน์
ก็พาเดิน
เขาไม่มี
ไม่ไลน์
เล่นครับ พาเดินเล่น
ไลน์เขาไม่มี
มาเดินเล่นใช่ไหม
แล้วก็มาพามาที่นี่ฮะ
ไลน์แล้วเขายังไลน์หาอยู่เลยวันนี้
เอาแล้วยาย
แล้วจู่ๆแล้วจู่ๆไลน์หาแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนในนี่ใครอาบน้ำยัง
ก็ ทักไปหาว่าหายไป
อืมตอนไหนอาบยัง
ยัง
ตอนไหนยังไม่อาบอ่ะ
ไม่หา
ยังหมดหมดห้อง
แล้วก็หายไป
น้องไอ้ไกลไหม
เลยอะ
อ่ะ
จากนี่ไปบ้านน้องไอ้อะ
ไม่ไกลมาก
สักกิโล
บอกไม่ถูกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ก็อีกมุมหนึ่งอะมุมเลย
เอาต้องบอกถูกดิ เจ้าอยู่กรุงเทพจะบอกไม่ถูกได้ไง
อีกมุมเลย ทำไมยายไม่ไปนอนบ้านไหน
ไป
เอ๊
อ่า
เก็บกระเป๋าเลย
เก็บด่วนกระเป๋า
เก็บ
กระเป๋าก็
เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ยัดใส่กระเป๋า
กระเป๋า
เสียงดังห้องอื่นเขามีคนอยู่หมดเลย
เก็บกระเป๋าเลยไม่มี
โอ้
เดี๋ยว
เอาไม่
ห้อง
พ่อ
คนอยู่
อยู่
เราหมด
อ๋อโอเค
ไม่อยู่ก็ช่างเถอะไม่ได้เกี่ยว
ห้องเราหมด
ไม่เขาจะมาด่าเอา
กลัวเหรอ
อันนี้พี่ติ๋วพี่ติ๋วอาบน้ำยังครับนี่
กลัวเหรอ
อาอาบน้ำหรือยังครับ
ไม่เหรอนักเลงจัง
ขนาดเลย กลัวบอ
ฮะ
ยังไม่ได้อาบ
ตัวเองอะ
ต้นไม้ไปทางไหน
นักเลง
ยัง
ทางไหน
จัง
เบิ้งคอยตรวจตา เดี๋ยวขอตรวจ
ครับ
สแกนก่อน
สแกนอะไร
ยืนตรงลง
โอ๊ย
มีสแกนด้วย
นี่เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวนี่มันไลฟ์ตลอดเวลาเลย
มีอะไรมา
เนอะ
นี่ก็ไลฟ์ตลอดเวลาเลย
เออไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
สแกนหันหน้าไปนู่นสแกน
นี่เดี๋ยวนี้มีมงมีมุก
เออ
มีสแกน น้องไอ วันนี้นะยายดีใจที่สุดในโลก
เผลอ
อืม
มีเงินมีทองไม่สำคัญ
ที่ที่ไม่ได้อยู่กับสามีคืนนี้
เจ้า
เฮ้ยไม่ได้เกี่ยว เจ้าหูจักค่อยดีเหรอวะต้องไปพูดกับไม่ถอนคำนี้
บูมน้อยร้อยล้านมาอีกแล้ว
อ๋อโอเค
ยายลองนี่
ไปถอดอยู่ไหน อาบน้ำอยู่ไหน
คอยอยากเจอคอยอยากเจอน้อง
บ้านอยู่ใกล้ๆเหรอคะเนี่ย
น้องท็อปอยู่ไหน
ใช่ครับอยู่ใกล้ๆกันครับ
เราไปต่างจังหวัดมา
เหรอ
ต่างจังหวัดจะอยู่ไหน
สี่แยกลำสาลี
จำไม่ได้จังหวัดอะไรใต้ไปใต้สุราษฎร์หรือนครไม่รู้เลย
เอ้า
เขาจะได้เจอไหมเนี่ย ชาติเนี้ย
ก็เจอคนนี้อีกแล้วเหรอ
เจอ โอ้เขาเจอบ่อย
เจอตลอดครับผมเกาะติดสถานการณ์ครับ
อ๋อเหรอคะ
โอ้โห
พาเขาด้วย
ฮ่าฮ่าน้องไอ้น่ารักเขาบอก
จ้า
น่ารักตรงไหน เขาจะไปมีหมอ
เออ
เอา
มาแล้ว
อ้าวอ้าวทำไมใส่ชุดเดิมอ่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่นั่ง
อะสวัสดีมั่ง
ฮะ นั่งได้ไง
เห็นไหม
โอ้โหนี่
ละคนเต็ม
ไม่ถอน
เข้าไปร้องไห้
ห้องเลย อืม
คอยหูจ้า
คิดถึงสามี
ไม่
คิดถึงเจ้า
คิดถึงสมอง
คิดถึงตะมอใช่ไหม
เอานะ
เอาคือว่าไปอาบน้ำ
นั่งขับ
จะถ่ายไปเลย
เอาเสื้อใส่แป๊บเดียวนึง
โอ
อ้าวแล้วแล้ว
้ย
เอาเอาเดี๋ยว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 
แล้วเมื่อกี้ยังสวยอยู่เลยนี่กลายเป็นอะไรซะ
น้องไอซ์
เดี๋ยว
แล้ว
เขาชวนไปนอนบ้านแล้ว
เดี๋ยว นั่งข้างบน
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
น้องไอ้ไปนอน เดี๋ยว ไม่มีที่นอนละ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยว
น้องไอไม่มีที่นอนเพราะน้องไอไม่ว่าง
เดี๋ยว ถ้าเราไม่ได้นั่งบนเตียงเราจะเสียหายนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ติว
อะไรคะ
น้องไอไม่มีหัว
ไปไปไปหา
ไม่มีหัวใจว่างให้สองแม่
ไปหาร้านนั่งไหม ไปไปหาร้านนั่งไหมหรือยังไง
อ๋อ เออ
ไปหาร้านนั่งไหมใกล้ๆเนี้ย
ถามหน่อย มีหัวใจ
เออ
นี่เดินมาข้างล่างนะ
ว่างให้สองแม่บ้างไหม
มี
อันนี้มันถ่ายไม่ได้
จริงอ่ะ จริงเหรอ
จริงนี่ไงก็นี่มาหมานี่ไง
ขี้ตัวเบะเบะขี้ตัวบะบะ
โอ้ โอ้
โดนไปเลย
ดีใจ
ป้าจำลองดีใจ
กรุงเทพอะก็ไม่มี
เนาะ
มากนะครับ
ดึกมีดื่นหรอกเนาะ
โอ้ยดีใจแล้วโอ้ยดีใจยิ่งกว่าถูกหวย
เดี๋ยวอาบน้ำไปไหนไปใกล้เขา
ฮะ
บ่ได้เกี่ยวค่อยเอา
ยังว่า
ว่าเนาะ
สอง
ยังว่าอาบน้
ค่อยเอาน้ำหอมสีเอาก็ได้
เดี๋ยวนะโอ้
ป้าจำลองครับ
เนาะ
ขอนางสนมเข้ามา
โอเคอะไรครับ
สนม
พี่ติ๋วนะครับ
น้องไอ้ เบิงเบิง
ขอนางสนมเขา
เออ
เบิงยาย
ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวติด
เอาดูทรงผมนี่นะเขาเรียก
เบิง
ไม่นอนไม่นอน
อะไรกับกล้วย
ใส่ไปเลยทางนี้กลับบ้าน
ไม่นอน
ยายไม่นอนยายจะนอนความหน้าทั้งคืน
กลับบ้านพรุ่งนี้ กลับบ้าน
โดนควบหน้า
มันสวย
กลัว
มัน
อ่ะ
เสียเสียทรง
สวย
สวยอ่ะ
โอ้ย
กลับบ้านนะตอนนี้กลับบ้านแล้วทำผมตัวนี้กลับบ้าน
คืนนี้เออไม่ไม่
ไม่
ไม่
ถอดไม่
ยาย
นอนเอาทรง
ถอด
ไม่ยายยาย
นี้กลับ
จะนอนจะนอนแบบนี้อ่าไม่ถอด
ไม่นอนแบบนี้นี่น้องไอ้ ยายจะไม่นอนแบบนี้ยายจะมานอนแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
เออ
เอาไปให้ตาถาดู
เออใช
เดี๋ยว
่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จองเลยเด้อ
เดี๋ยวตาถาจัดให้
ถ้าถ้าถ้ายายนอนคว่ำนี่น้องไอจองนะ
เออ ฮะ
น้องอะไรรู้เปล่า
ไม่เรา
น้องไอจองอะไรรู้เปล่า
เจอ
เออ
แป๊บนึงทรงเนี้ยให้ตาถาแล้วทรงนี้ให้ตามอก
เออ เอออุ้ยตะม็อกมียิ่งกว่าที่เอาออกไปแล้วนะเขาอ่ะ
อุ้ย มากรุงเทพนี่ สามีเขาโทรร้อยครั้งเลยโอ้ยค่อยนี่บ่ได้โทรจะครั้งเลยตาถาบอกว่าไปเถอะ ไปดีเถอะตาถาว่า
โอเคสำหรับคลิป
ใครอ๋อน่ะ
เอาอีกแล้ว
นี้ก็เอาไว้
เห็นไหม
ไหนมาดูสิ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ไอ้
ไปทำงาน
ที่เราอยู่
ครับสวัสดีครับ
ไหนมาดูดิ
อยู่